อื้อหือสวยจังเลย อืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour ตอนนี้นะคะเราสองคนตายายนะคะ อยู่ที่ เราสองคนตายายนะคะ แล้วก็น้องขันห้านะคะ แล้วก็ลูกๆนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัล
สาขาไหนเนี่ย
เขาเรียกว่าเซ็นทรัลอ่ะทุกคนสาขาไหนไม่รู้ก็แต่รู้ว่าแต่ว่ามันเป็นห้างเซ็นทรัลนะคะ
นี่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 คุณพ่อให้ให้ดูป้ายนะ
เออ
อะไรภาษาอังกฤษคุณพ่ออ่านไม่
นั่นแหละ มาเดี๋ยวเราจะพาตรงนี้นะคะมันเป็นโซนอ่าชั้นไหนเนี่ยไม่รู้นะคะ แต่เราเดินจากอ่า เข้ามาใช่ไหมคะมันตรงนี้มันก็จะเป็นลานดอกไม้เดี๋ยวจะพาเข้าไปเที่ยวข้างในค่ะไป นี่พ่อ ท่านผู้ชมอยากจะบอกว่าอยากจะบอกว่าดอกไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นทั้งหมดนี่คือดอกไม้จริงนะคะ ดอกไม้จริง
แม่ อ่านป้ายหน่อย
เออ จับไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าดอกไม้บางดอกอ่ะมันเป็นดอกไม้จริงเขาติดป้ายว่าห้ามจับนะคะไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปโซนอื่นกันดูบ้าง ห้ามจับนะแต่ว่าดูใกล้ได้ อันนี้เป็นดอกจริงนะคะท่านผู้ชมดูดิเนี่ยอันนี้คือดอกจริงนะอันนี้คือเราอยู่ใกล้อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรไม่รู้
มันไม่เห็นผมไม่
เนี่ย ท่านผู้ชมเดี๋ยวพ่อถอดไปนิดนึงท่านผู้ชมอันนี้คือดอกอะไรนะคะถ้าใครทราบนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกหน่อยนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอถ่ายรูปมุมนี้
อะไรมา
นี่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 
มึงถ่ายตรงนี้ใหม่ไหมตะกร้ามันถึงหรือเปล่า สวยออกแต่แสงมันจ้าไปหน่อย นะ เอาดอก จังหวะหน้าหน้า
อย่างนี้ ผีเสื้อเห็นดอกไม้
เนี่ยตอนหน้ายิ้มไม่ถ่ายถ่ายตอนหน้า
ทุกคนดอกไม้มันสวยจริงนะน่ารักอ่ะอ่ะพ่อเดี๋ยวถ่ายมาเดี๋ยวถ่ายให้คุณพ่อบ้าง ผีเสื้อตัวผู้มาเร็วๆผีเสื้อตัวเมีย เนี่ยบินอยู่เนี่ยเร็วๆ
ตะกร้าเก่งแล้วไป
พ่อ ผีเสื้อตัวผู้เร็วๆพ่อผีเสื้อตัวผู้จัดหน่อย จัดหน่อยสักนิดนึงเอาเป็นนกก็ได้
ไม่ได้
<laughs> เออ ดอกไม้สวยไหมพ่อ เนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยที่เราได้มาที่นี่นะคะได้มา เที่ยวเมืองหลวงนะคะ ได้เห็นอะไรเยอะแยะเลยค่ะ คุณพ่อยังชอบเลย คุณพ่อกำลัง คุณพ่อกำลังดูดเกสรดอกไม้อยู่ค่ะ <laughs> พ่อเดินไปโซนอื่นบ้าง นู่นดอกนู้นพ่อดอกนู้นก็สวย กล้วยไม้จริงอ่ะบางอันอ่ะ เนี่ยอันนี้บางอันก็ปลอมนะแต่ส่วนมากเป็นดอกไม้จริงใช่
นี่สี
สวยนะพ่อเนาะ พ่ออย่าดม พ่ออย่าดม ดอกไม้เขาจะเน่า อุ้ย พ่อไปไปทางนู้น หนูล้อเล่นพ่อหนูหยอกพ่อ ให้คุณพ่อพาขันห้าเดินเล่นนะคะ อ๋อเขาเรียกดอกอะไรพ่อ
ดอกเทล
ฮะ
เทล เทลฟิเนียม
อ๋อ เนี่ยท่านผู้ชมชื่อดอกไม้นะ ตามนี้เลยนะ
แปลว่าโลมา
เออ สวยจังเลย อ่ะพ่อไปตรงอื่นมั่ง เดินดูหลายๆที่แบบเก็บบรรยากาศ อืม หืม
สีเขาสวยอ่ะ
ใช่
ในดอกเดียวมีสามสีสี่สี
ใช่ พ่อตรงนี้เย็นเนาะ
เรียน
อืม
ก็มีแอร์
ใช่ ให้ให้ท่านผู้ชมแบบดูน้ำพุก่อนจะได้แบบสดชื่น รู้สึกผ่อนคลายไหมคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศสวนดอกไม้นะคะ ที่อยู่โซนตรงกลางนะคะ เซ็นทรัลนะคะ ที่เรามานะคะ สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม คือดีอ่ะ แบบถ่ายภาพสวยมากนะคะ ก็มีคนมาถ่ายรูปกันเต็มเลยค่ะ ป่ะพ่อป่ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่อื่นบ้าง อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นโซนขายไวน์นะพ่อเนาะ
ป้ายเลย
อืม
น้ำผึ้งไม่ใช่เหรอแม่
ไวน์ ขายกาแฟ กินกาแฟไหมพ่อ มีกาแฟด้วย อยากชิมกาแฟไหม ก็ไม่แพงแล้วเนี่ย
แม่จะซื้อให้เหรอ
เออ เดี๋ยวจะจ่ายตังค์เองไป
พ่อไม่มีตังค์
เร็วๆจะกินไม่กิน
กิน
พอจะกินก็รีบกินเลยเร็วๆ เร็วเข้าไปดูดิ
มันร้อนแล้วมันจะกินใบได้ไง
จะเอากาแฟเย็นดิ
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณพ่อกำลังจะชิมกาแฟนะคะ เป็นกาแฟนี่แบรนด์ของเขา ปึ๊บนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน ว่ามันอร่อยถูกใจถูกปากไหมเนาะ แต่เชื่อว่ามันหอม มันน่าจะอร่อยแบบนี้อยู่แล้ว หอมมาไกลเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
เออ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราสองคนตายายแล้วก็น้องขันห้านะคะ เดินมาได้สักพักหนึ่งนะคะ เริ่มปวดขาแล้วค่ะ ก็เริ่ม พ่อเอาน้ำมันสมุนไพรบนสวรรค์มาไหม
เอามาแต่อยู่ตรงไหนนะ เมื่อเช้าพ่อให้แม่
เนี่ยท่านผู้ชมปวดน่องอ่ะ
พ่อเป็นกระดูกทับเส้นเดี๋ยวจะต้องได้ทาละไม่ไหวปวด
มาแล้วล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้น่าจะเป็นชั้นอะไรไม่รู้พ่อชั้นอะไร
ไม่รู้ครับ
เออลูกๆนะคะเขาก็แยกย้ายเดินไปไหนไม่รู้เด็กอ่ะเขาจะไม่เหมือนคนแก่เนาะคนแก่เนี่ยคือเดินนานไม่ได้ปวดขานะคะ
ชั้นสอง
ให้คุณพ่อนั่งมั่งนะคะคุณแม่เป็นคนรีวิว บรรยากาศชั้นไหนก็ไม่รู้นะคะตอนนี้ นี่ก็จะเป็นบันไดเลื่อนนะคะ มันก็จะเป็น มุมไหนก็ไม่รู้ค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เราสองคนตายายนะคะแล้วก็น้องขันห้านะคะพัก เหนื่อยนะคะพักแข้งพักขาพักน่องเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะเดินลงไปชั้นล่างค่ะเนาะ ก็คือจะบอกว่าเราสองคนตายายนะคะไม่ได้ซื้ออะไรนะคะตั้งแต่เรามา ตั้งแต่เรามาเดินห้างนะคะท่านผู้ชมก็คือแบบเราไม่ได้ซื้ออะไรนะคะเรามาเดินแบบว่าท่องเที่ยวนะคะมาเดินเอ่อหาประสบการณ์นะคะ
อันนี้
อืม นี่ ลงบันไดค่ะ นี่ เราไม่ได้ อ๋อโบกไม้โบกมือทักทายท่านผู้ชมหน่อย <laughs> ลูกๆเขารออยู่ข้างล่างค่ะ
เอ่อ
เด็กเขาเดินไวค่ะ เราต้องค่อยๆเดิน เป็นห่วงน้องขันห้าด้วย ไป ตรงนี้จะเป็นชั้นอะไรก็ไม่รู้นะคะไปเรื่อยๆ เจอบันไดที่ไหนก็ลงตรงนั้นนะคะ
เขารออยู่ที่รถเหรอแม่
ไม่รู้เหมือนกันพ่อ รออยู่ชั้นล่างอ่ะ เอาพ่อเดินมาเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าชั้นนี้มีอะไรบ้างนะคะ พ่อเดินลงบันไดเลย แล้วหมีน่ารักอ่ะดูดิหมีวันแม่ สุขสันต์วันแม่นะคะขอให้แม่ทุกคนมีความสุขนะคะ ไปค่ะ ลูกๆบอกว่ารออยู่ชั้น ชั้นล่างนะคะ ตามหาลูกก่อน เออไป ของขายเยอะมากค่ะ มีคนมาแบบจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมากอันนี้ก็จะเป็น โซนรองเท้า เจอแล้ว ผู้ชมตอนนี้นะคะ เราเดินมาในชั้นล่างสุดนะคะ ซึ่งโซนนี้นะคะ เขาจะขายอาหารนะคะ เดี๋ยวจะพาดู หอมขนมปังอบอวนไปหมดเลยค่ะ
เซ็นทรัลลาดพร้าว
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ <laughs> เนี่ยก็จะขายโซนนี้คือจะขายอาหารหมดเลยค่ะ ขายอาหารขายพวกเครื่องดื่ม พวกขนมปัง พวกกับคงกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยคนนั่งกินข้าวกันค่ะ เนี่ยโซนนี้นะผู้ชมดูดิ เออ เลยค่ะ ได้เลยค่ะ คุณพ่อนะคะก็เป็นบอดี้การ์ดนะคะ หน้าเหลี่ยมดูแลขันห้า
หน้ากลม หน้ากลมดิ๊กเลย
<laughs> เพราะมีแต่พ่อก็มีความสุขใช่ไหม
มีความสุขสิดูแลเขาอ่ะ
พ่อ พ่อรู้ไหมว่าขันห้าตาเป็นประกายเลยนะ
เหรอ
เออ จะท่านผู้ชมจะบอกว่าขันห้านะเขาไม่ร้องสักแอะเลยอ่ะ เขาไม่ร้องไม่ดิ้นไม่โวยวายไม่ตะกุยกระเป๋านะคะ คือเขาแบบว่าแบบสงบเรียบร้อยมาก และที่สำคัญนะวันนี้ขันห้าได้มีโบสีแดงด้วย
ครับ
ดูหล่อมากเลย
เอฟ ซี ใส่ให้ครับ
ใช่อยากจะ เอฟ ซี ซื้อให้ แล้วมีชุดหลายๆชุดเนาะพ่อเนาะที่เอฟ
ครับ
ซี เอามาฝากนะคะ เอฟ ซี น้องขันห้าก็คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องไพลินนะคะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือแบบซื้อเสื้อหลายตัวแต่ว่าแล้วมีโบด้วยเราเอาแต่เราเอาแต่โบใช่ไหมมาผูกให้เขา
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่ากลัวเขาหงุดหงิดเนาะใส่เสื้อ แล้วกลัวมันเปื้อนด้วยค่ะ เอาไว้แบบไปอยู่ดีๆก่อนเนาะเอาเหมือนเป็นชุดเที่ยวอ่ะเนาะ
ครับ
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะบอกท่านผู้ชมนะ พอคุณแม่แอบเปิดเสื้อใช่ไหมเดี๋ยวให้ดู เนี่ยขันห้าเนี่ยเขาจะพรางตัวใช่ไหม เขาจะพรางตัวแบบเนี้ย พอเราเปิดเสื้อขึ้นนะคะ เขาจะตาเขาจะโตมากเลยค่ะ เขาสังเกต เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนแบบดีมากเลยอ่ะ ดูดิ เนี่ย สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ <laughs> นะคะ นี่เห็นไหม โอเคค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณแม่จะพาเดินดูบรรยากาศนะคะ ชั้นใต้ดินที่มันเขามีของกินก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เราก็จะเดินทางต่อนะคะ ไปเลยพ่อ โอ้โห นี่
ต่อคิวกันเยอะเหมือนกัน
อุ๊ยมีขายทุกอย่างเลยนะพ่อเนาะ ดูดิ น่ากินทั้งนั้นเลยนะผู้ชม ดูสิ
เดี๋ยวเราซื้อ
น่ากินอ่ะ อ่ะ พ่อสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนนี่สวัสดีเปิ้ลอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีดีๆขอ
สวัสดีจ้า
ขอกอดหน่อยค่ะขอกอดหน่อย
ขอกอดหน่อยจ้า
อ่ะกอดหน่อยกอดหน่อย เออหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะสวัสดีเอ็ม อะไรเนี่ยแมคโดนัลล์เนี่ยนะคะเออนี่นะคะแมคโดนัลล์ในตำนาน ไป
ไม่เรโน่เป็นเหลืองแดงส้ม
<laughs> ใช่ เยอะมากนะคะ โอ้โหโซนนี้
นะครับ
ขออนุญาตรีวิวกระทะหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ขอขอรีวิวกระทะตอนผัดได้ไหมคะ
ได้จ้า
โอ้โห
ครับผมเดี๋ยวยกให้สดๆนะครับ
เออ
<laughs> อุ้ย
อ๋อพอแล้วนะครับ
อัน
เพราะ
อันนี้เชฟที่อ่า อ่าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
ใช่พ่อครัวอารมณ์ดีมาก
พ่อจะมากิน
ครับกะเพราทานร้านนี้
อาหารเขา
ใช่
ครับ
ดูเมนูแต่ละเมนูน่ากินเหมือนกันนะครับ
เออ
ครับผม
รสชาติ รสชาติอร่อย เพราะว่าพ่อค้าอารมณ์ดีเอ้ยเอ้ยเชฟเชฟอารมณ์ดี
อารมณ์ดีนะครับ
เออ นี่นะคะทุกคน อืมเนี่ยกะเพราถาดนะคะกะเพราถาด
ครับกะเพราทานจ้า ได้แล้วครับปลาดุกนะครับ
อ่า ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าเหลือแต่กุ้งใช่ไหม
ค่ะ
กะเพรากุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
อืม นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมดูดิ เนี่ย น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น โอ้โห ทุกคน บรรยากาศคนเยอะมากเลยค่ะ พ่อนั่งกินตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
เออ
ตรงนี้แหละ
ลูกสาวกำลังเอาน้องขันห้าวางนะคะ คุณแม่นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปเดินดูก่อนนะคะ ณ ขณะที่รออาหารของคุณแม่นะคะ โอ้โห ทุกคนดูคิดดูดิ เยอะมากเลยอะ เนี่ย มุมเนี้ย ดู คือจะบอกว่าแบบ คือดีอะทุกคน คือแบบว่าได้มาเที่ยวครั้งนี้คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ดู อืม ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม เห็นแล้วแบบว่าอยากกินบ้างไหมคะ นี่ อุ้ยเค้ก เดี๋ยวให้ดูเค้กน่ากิน โอ้ เค้กน่ากินมากเลย
กี่ไอ้คนนั้น
เค้กนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นโซนเค้กแน่นอนเลย น่ากินทั้งนั้นเลย ดูดิ ท่านผู้ชมดูดิ เค้กหน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม นี่นะคะ โอเค ท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวได้เวลานะคะ ที่คุณแม่จะต้องไปกินข้าวแล้วนะคะ เห็นไหม ซิน ซิน ไปช่วยกันยกหน่อย เออ ไปเลย ลูกสาว ลูกสาวกำลังจะไปเอากับข้าวให้แม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ากับข้าวที่คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ แล้วก็เด็กๆกินเนี่ย มันจะหน้าตาน่ากินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ โอ้โห อันนี้กะเพราอะไรพ่อ
กะเพราหมูสับ
อ่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะ
กะเพราปลาดุก
กะเพราปลาดุกร้านนั้นล่ะคะ
กะเพรากุ้ง
กะเพรากุ้ง
ของแม่ไง
อ๋อ อันนี้ของคุณแม่นะคะ
ค่ะ
น้ำอะไรกันดีนะ
อ๋อ โอ้โห อันนี้ อันนี้ของใครกัน
น้องซินครับ
อ๋อ อันนี้ของน้องลูกสาวนะคะท่านผู้ชม แล้วของกันอันไหนนี่
นี่กะเพรา
อ๋อของกันอันนี้
เส้นหาย
เออ ไปอีกแล้วโทรหาสิ
ไปไหนเนี่ย น้องมันไม่เป็นนั่งดีๆเดี๋ยวพ่อจะเพื่อ
หากันเข้าไปนั่งเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันก่อนนะคะท่านผู้ชม
มาโทรหากันหน่อย
พ่อกินข้าวสิพ่อ
สิครับ
กินข้าวเร็ว เรียกท่านผู้ชมกินข้าวด้วย ทุกคนเรียกท่านผู้ชมกินข้าวกันเร็ว
มากินข้าวครับทุกคนเว้ยไม่ใช่
เออ
มากินข้าวครับ
เออ
จะกินให้อร่อยเลยครับ
โอเค ตอนนี้ลูกชายไปไหนแล้วอ่ะ
ลูกชายตามหาคุณพ่ออยู่ครับ
เออ
หลงครับ
โอเคค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยหิวมากเลยนะคะ โอเค มา เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรากินอาหารเสร็จแล้วนะคะ คุณพ่อก็แวะซื้ออาหารให้น้องขันห้านิดหน่อยนะคะ ตุนเอาไว้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าที่ลำพูนมันไม่ค่อยมีนะคะ อาหารที่น้องขันห้าชอบนะคะ ซีนมานี่ดิมานี่ก่อนโอเคเป็นไงบ้างคะลูกสาววันนี้
ดีค่ะมีความสุขเพราะว่าจะได้มาส่งพ่อกับแม่แล้วก็เลี้ยงข้าวด้วย
อ่าขอบคุณนะคะขอให้เจริญเจริญเด้อ นี่นะคะลูกวันนี้ลูกสาวนะคะ เขาก็มาเลี้ยงข้าวนะคะเพื่อที่จะ เอ่อส่งพ่อกับแม่กลับภูมิลำเนา
กลับดอย
<laughs> คือหมายถึงว่าเขาเลี้ยงอาหารพ่อแม่นะคะแล้วก็เตรียมตัวนะคะส่งพ่อแม่กลับภูมิลำเนาค่ะนะคะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะออกจากตรงนี้นะคะ ไปคุณพ่อก็แบกขันห้าเหมือนเดิมเมื่อกี้นะคะอย่างที่บอกว่าเราแวะซื้ออาหารของน้องขันห้านะคะเพราะว่ามี เอฟ ซี นะคะท่านซื้ออาหารมาให้น้องขันห้าและน้องขันห้าติดใจค่ะก็เลยต้องซื้อเก็บเอาไว้นะคะเผื่อว่าไปลำพูนแล้วมันจะหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวน้องแมวนะคะน้องขันห้านะคะแล้วน้องพ้นทุกข์เขาจะแบบไม่มีอะไรกินเนาะทุกคนเนาะอะไรเงี้ยก็คือแบบเห็นว่ามันลดราคา สามซองนะคะสามซอง
ตรงไหนดีอันนี้เหรอใช่ไหม อ๋อได้ได้ครับ
สามซองนะคะแบบว่า ร้อยกว่าบาทเองทุกคนปกติซื้อซองละแปดสิบห้าบาทนะคะนี่คือสามซองร้อยกว่าบาทถือว่าถูกมากเราก็เลยซื้อค่ะนะคะ
ก็นั่งหน้าธนาคาร เก้าอี้ให้นั่ง
เซนสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ก่อน สนุกไหม
ดีครับ อร่อย
อ่านะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราเดินทางต่อแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินทางกลับภูมิอะไร ภูมิอะไร
ลำพูนครับ
ภูมิลำเนา
ลำนาว
บ้านอะไร
ลำพูน
อ่าโอเคนะคะเดี๋ยวเราเดินสักพักหนึ่งก่อนค่ะที่นี่สักพักหนึ่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอเวลานะคะรถไฟนะคะรถไฟออกประมาณบ่ายสองโมงนะคะ โอเค
ครับ
อะไรพ่อ
อาหารน้องขันห้าและน้องแมวที่บ้านคุณพ่อจะไปฝากเด็กๆ
เออ
เพราะว่าคุณพ่อเข้าไปเจอเขาลดราคา
เออ
ซื้อสองแถมหนึ่ง
เออ
เออแล้วก็ เป็นอาหารที่น้องแมวชอบน้องขันห้าชอบพ่อก็เลยว่าเออ ไหนๆก็ซื้อแล้วก็เราก็ซื้อไปฝากน้องๆดีกว่า
เพราะว่าที่อื่นมันแพงเนาะ
เนี่ย ใช่ครับ
อันนี้ลดราคาสองแถมหนึ่ง
สองแถมหนึ่ง
เออ
คุณพ่อก็เลยเอาสามซอง
ลดอะไรบ้างก็ไม่รู้
โอ้มีมีรสหญ้ารส ทูน่าและรสปลา
ใช่
หลายอย่างเลย
แต่ก็มี เอฟ ซี ที่แบบว่าซื้อของฝากให้น้องแมวน้องขันห้าเยอะน้องพ้นทุกข์เยอะอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะว่าอ้าว ลูกสาวเลี้ยงไอติมพ่อแม่นะคะอืม
ก็ ไม่เอาเยอะครับเอาคนเดียวสองคนกับแม่ก็พอละ
เออกินไอติมหนึ่งคนก็คือสองคนเกรงใจลูกเนาะ
ครับ ใช่